สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาพบกับผม sailanggamer นั่นเองนะครับผม วันนี้ก็เป็นวันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เกมใหม่ก็เลยเข้ามา เกมใหม่ชื่อว่า pubg New State นั่นเองครับผม บางคนก็ประสบปัญหาในการเข้าเล่นเกมแบบว่าเข้าเล่นไม่ได้ยังไงยังงี้อย่างงี้วันนี้ผมจะมาสอนนะครับ วันนี้ ผมจะมาสอนให้เล่นได้นะฮะเรื่องดาวน์โหลดทุกคนน่าจะดาวน์โหลดเป็นอยู่แล้วนะ โอเค ไปเลย let's go ก่อนอื่นนะครับผมทุกคนต้องไปปลดหมวดผู้พัฒนาก่อนนะครับ โอเค ไปก่อน ไปเปิดโหมดผู้พัฒนาก่อนนะครับ อันนี้นะ เข้าไปดีตั้งค่าเลยในโทรศัพท์ของคุณ หมวดผู้พัฒนา โอเค ตัวนี้ข้างล่างสุดเลยเกี่ยวกับโทรศัพท์แล้วก็หมวดทางเลือกผู้พัฒนานะครับผม ไป ไปเลย โอเค ข้างบน นี่นะ ข้างบนแต่ว่าเปิดอยู่ ถ้าคุณเปิดแล้วมันยังไม่ได้นะ ถ้าคุณเปิดแล้วมันยังเข้าเกมไม่ได้ ก็ต้องคุณต้องปิดแล้วเปิดใหม่นะครับ ปิดแล้วเปิดใหม่ฮะ ย้ำย้ำปิดแล้วเปิดใหม่ โอเค โอเค ไป ไปที่เกมตัวเกมเหมือนเดิม โอเค นี่นะ ในตอนผมตอนคุณเข้ามาใหม่ๆ มันจะมันจะให้บอกว่าคุณถูกตัดขาดอ่าตัดขาดจากการที่อ่าจากการอะไรนะจากการตัดต่อใช่ไหมโอเคนั่นแหละเออนั่นแหละตามนั่นแหละ ถ้าคุณไปเปิดบทผู้พัฒนาไว้อยู่แล้ว ถ้าเราโหลดเกมมันมันยังเข้าไม่ได้ต้องคุณต้องไปเปิดไปปิดแล้วเปิดใหม่นะปิดแล้วเปิดใหม่โอเคโอเค ไปเล่นกันก่อนมันเป็นยังไงบ้างเกมใหม่ Let's go เอาคนเดียวไปก่อน เรื่องของการตั้งค่าก็เหมือนเดิมฮะ เข้ามาในซ้ำซ้ำขีดซ้ำขีดข้างบนมันออกมาว่าตั้งค่าตั้งอะไรหมดเลยครับ มันกลมมัน PUBG Mobile นั่นแหละแต่ว่ามันเป็นอันนี้เป็นคนละตัว โอเค มันจะเรื่องมากนิดนึง เวลาเข้าใหม่ๆ มันจะเรื่องมากนิดนึง นี่ภาพมันจะเป็นอย่างนี้เลย ผมตั้งไว้อยู่ผมตั้งไว้ทั้งหมดอะไรวะ กราฟิกผมตั้งไว้อยู่สูงมากกับ ultra นะครับผม กราฟิกของผม ในการดาวการแบบนี้ก็ภาพมันจะเป็นแบบนี้สวยมาก ไป ไปลุยกันสักนิดนึงฮัลโหลเพื่อนฮัลโหลเพนเป็นผู้เล่นใหม่ทั้งหมดเลยวันนี้เพิ่งมาเปิดมาใหม่ๆเลยนะ โอเค ลุย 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 ไปลงไหนกันเพื่อน ไป โดดร่มลงไป โดดร่มลงไป ผมว่าเล่นง่ายกับ PUBG Mobile เยอะๆเลยนะ โดดไป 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 ถึงไหมเนี่ย ยังไกลมาก เออถึงอยู่ โอเค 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 ถึงพอดี เอาบั๊กแล้ววะเนี่ย อะไรอ๋อ ไม่บั๊ก ไปเลย ไปเลย ลุย เก็บ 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 เก็บของ เก็บเข้า เก็บของหนี เก็บเข้า เก็บของหนี มาก็ได้ เอ็ม โฟ เลยทันที ดีมาก ดีมากอย่างเงี้ย โอเค ไป ยังไม่มีคนมาตอนนี้ ไป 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 ไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ ก็เล่นดีนะผมว่านะ โอเค เล่น โอเคอยู่อะ โคตรชอบเลย ไป ขึ้นไว้ โอ้โห เสียงดัง ตกใจ ตกใจกระจกแตกเลย โอเค มีอะไรบ้างไหม ขอหมวกหน่อย ขอกอหน่อย ขอกอหน่อย กอยังกอหนึ่งอะไรวะ ไป ลุย ไม่มีอะไรทีนี้ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรน่าชวนใจ ขอหมกสักตัวนึงขอหมกสักอันนึง นะจ๊ะ เอาสโคปมีแล้ว มีคนอยู่ด้านข้างนะวะเฮ้ย กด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  ไปเรียบร้อย แป๊บนึง แป๊บนึงนะจ๊ะโอเคหมวกได้แล้วโอ้ไม่ได้ปะ โอเคหมวกหนึ่ง ยังไม่รู้ว่าของแต่งอะไรเป็นอะไรนะ พยายามเล่นไปเรื่อยๆโอเคเปลี่ยนหมวก เวลากินน้ำก็อย่างนี้แหละอ่า ดื่มน้ำกันสักหน่อย เยียด อิ่มเต็มท้องเลยทีนี้ ไป มันหลังเมื่อกี้นี่วะลืมไป ทำอะไรวะเนี่ย เลชน ไปเรื่อยๆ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  โอเคแค่นี้ก่อนนะทุกคนถ้าใครยังเข้าไม่ได้ก็ แสดงว่าโทรศัพท์คุณมันไม่ได้แล้วล่ะ โอเค ถ้าใครยังไม่ได้ต้องเปิดต้องเปิด เปิดปิดเปิดปิดหมวดผู้ผู้พัฒนาใหม่นะเปิดปิดเปิดปิดแล้วก็ลองมาเปิดปิดเปิดปิดแล้วก็ลองผมก็ทำอย่างนั้นแหละ ทั้งวันในวันนี้ทำไปเรื่อยๆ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 ไง โอเคแค่นี้ก่อนบ๊ายบายใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ ช่อง YouTube ผม sailanggamer เลยนะครับผมโอเคครับไปแล้วครับบ๊ายบาย